You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบิส เจ้าพวกผู้บุกรุก ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆ ชิวชิวเจ้าพวกผู้บุกรุก
ถอย
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย บอวิญญาณ รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบิส
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Dragon has been defeated.
พลังแห่งสวรรค์ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น
Slayer has been defeated.
พลังแห่งสวรรค์ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น
First blood.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆ
An enemy has been defeated.
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตก
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
สวย
Nice assist.
Double kill.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Nice assisting.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือ
Your team has destroyed a tower.
มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบิส
An enemy has been defeated.
ปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่
Double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สิ้นสุด เจ้าพวกผู้บุกรุก
An ally has been defeated. Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง พลังจงมา
Slayer has been defeated.
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดน สุขาวดีแห่งอบิส
An ally has been defeated.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้
Ultimate.
บ่อวิญญาณ
Dragon has been defeated.
พลังแห่งสวรรค์ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed. Enemy double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Onslaught.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
Bloodbath.
อย่าขัดขืนการถูกปลดปล่อย
Holy Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุทธาวดีแห่งอบิส
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Impresto!
Dark Slayer has been defeated.
พลังแห่งสวรรค์ทำให้ข้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
มาที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้
An enemy has been defeated. Dominating.
จงเศร้าหมอง
An enemy has been defeated.
บ่อวิญญาณ เจ้าพวกผู้บุกรุก
skill ultimate พร้อมแล้ว
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นโจมตี
Shut down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. Shut down.
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง จงเศร้าหมอง
Holy Dragon has been defeated.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Nice assisting.
Ultimate.
Nice assist.
An enemy has been defeated. Double kill.
Nice assisting.
Triple kill. Ace.
ป่าวิญญาณ
Your team has destroyed a tower. Victory!